มาเรียนกศน.ต้องรู้อะไรบ้าง เราไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาใหม่ที่รักทุกท่านครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมนะครับกับนักศึกษา ที่ได้มีการ พัฒนาตนเองโดยการเข้ามาเรียน กับกศน.เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองให้สูงขึ้นนะครับเพื่อที่จะนำไปประกอบอาชีพหรือเรียนต่อ การเรียนกับกศน.นะครับก็ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ เคล็ดลับก็คือนักศึกษาต้อง ติดต่อคุณครูอย่างสม่ำเสมอนะครับอย่าขาดหายไปเฉยๆ ครับนักศึกษาจะต้องมีความพยายามนะครับ การเรียนกศน.เนี่ย มันก็ไม่ยากไม่ง่ายจนเกินไปนักศึกษาต้องรับผิดชอบต่อตนเองนะครับเพราะว่าการเรียนกศน.นี้คือการเรียนแบบผู้ใหญ่นะครับ การรับผิดชอบต่อตนเองถือว่าสำคัญมากนะครับที่จะทำให้นักศึกษา จบการศึกษา ตามที่ตั้งใจไว้นะครับ
สำนักงานกศน.จังหวัดพังงา มีสถานศึกษาทั้งหมด 8 แห่ง 1. กศน.อำเภอเมืองพังงา 2. กศน.อำเภอทับปุด 3. กศน.อำเภอตะกั่วทุ่ง 4. กศน.อำเภอท้ายเหมือง 5. กศน.อำเภอกระปง 6. กศน.อำเภอตะกั่วป่า 7. กศน.อำเภอคุระบุรี และ 8. กศน.อำเภอเกาะยาวค่ะ หลักสูตรที่ใช้ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของกศน.นะคะ เราก็จะใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ในการจัดการเรียนการสอนค่ะ และกศน.มีการจัดการศึกษาทั้งหมด 3 ระดับ 1. ระดับประถมศึกษา 2. ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และ 3 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ สาระที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของกศน.ก็จะมีทั้งหมด 5 สาระนะคะ 1. สาระทักษะการเรียนรู้ 2. สาระความรู้พื้นฐาน 3. สาระการประกอบอาชีพ 4. สาระทักษะการดำเนินชีวิต และ 5. สาระการพัฒนาสังคมค่ะ และนักศึกษาที่จะจบหลักสูตรได้ จะต้องมีการเรียนให้ครบหน่วยกิตตามที่หลักสูตรกำหนดค่ะ ระดับประถมจำนวน 48 หน่วยกิตระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 56 หน่วยกิต และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 76 หน่วยกิตค่ะ สถานการณ์โควิด กศน.ก็มีการจัดการศึกษาทั้งหมด 4 รูปแบบนะคะ 1. On-site คือการพบกลุ่มที่สถานศึกษาหรือพื้นที่ปลอดภัย 2. On Air คือการเรียนผ่านทีวีหรือ ETV 3. ออนไลน์คือการเรียนรู้ผ่านดิจิทัลต่างๆตามความสนใจ 4. On Hand คือการเรียนรู้โดยการส่งหนังสือใบงานและใบความรู้ถึงบ้านค่ะ กิจกรรมกพช.ย่อมาจากกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งผู้เรียนที่จะจบหลักสูตรได้นะคะ เราก็ต้องมีการทำกิจกรรมทั้งหมด 200 ชั่วโมงค่ะ กิจกรรมกพช.ตรงนี้ได้มาจากไหน ก็อย่างเช่น การไปทำกิจกรรมต่างๆของกศน. หรือกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายค่ะ การประเมินคุณธรรมเป็นเกณฑ์หนึ่งในการจบหลักสูตรของแต่ละระดับ โดยมีเกณฑ์การประเมิน 4 เกณฑ์ 1. ปรับปรุง 2. พอใช้ 3. ดี 4 ดีมาก และนักศึกษาทุกคนจะต้องเข้ารับการประเมินทุกภาคเรียนค่ะ และได้ผลการประเมินคุณธรรมในระดับพอใช้ขึ้นไปจึงจะจบหลักสูตร เกณฑ์การจบหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 มีทั้งหมด 4 ข้อ ได้แก่ 1. ผ่านเกณฑ์การประเมินการเรียนรู้รายวิชาในแต่ละระดับการศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตร 2. การเข้าร่วมกิจกรรม มีการผ่านกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต หรือกพช.ไม่น้อยกว่า 200 ชั่วโมง 3. ผ่านการประเมินคุณธรรมในระดับพอใช้ขึ้นไป 4. เข้ารับการประเมินการทดสอบระดับชาติ หรือการสอบ NNET
โอเคเรียนจบกศนแล้วทำอะไรได้บ้างครับ
จากหลายๆคนที่ถามกันเข้ามานะคะว่าจบม.ปลายของกศน.แล้วสามารถนำไปทำอะไรได้บ้าง เราสามารถนำไปศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ เช่น ปริญญาตรีหรือปวส.ค่ะ และเราสามารถนำไปสมัครงานที่เราต้องการได้ค่ะ ระยะเวลาเรียนของกศน.นะคะ แต่ละระดับเราจะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 2 ปี ซึ่ง 2 ปีก็จะทั้งหมด 4 ภาคเรียนค่ะ ซึ่งประถมศึกษา 2 ปี มัธยมศึกษาตอนต้น 2 ปี และมัธยมศึกษาตอนปลาย 2 ปีค่ะ จงเรียนรู้อย่างตั้งใจ ไม่มีสิ่งใดยากเกินความสามารถของเราค่ะ
การเรียนกับกศน.นะครับ ถ้า นักศึกษา เรียนอย่างมีความสุข แล้วนักศึกษาก็จะประสบความสำเร็จนะครับ โอกาสนี้ก็ขอให้นักศึกษานะครับได้ เรียนอย่างมีความสุข สนุกกับการเรียนรู้ และก็จบการศึกษาตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ สวัสดีครับ